มู่ลี่หน้าต่างที่โดดเด่นอีกหนึ่งผืน จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Index ด้วยการเลือกใช้ PVC คุณภาพสูงเป็นวัสดุหลัก แล้วเรียงร้อยอย่างดีให้ใบมู่ลี่ที่สามารถปรับได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะปรับให้เอียงยกขึ้นสูง หรือปรับให้ต่ำลงด้วยเชือกชักรอก คุณจึงสามารถปรับแสงสว่างของห้องได้หลายแบบตามต้องการ นอกจากนี้มู่ลี่หน้าต่างผืนนี้ยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วยการซักเครื่องหรือซักมืออีกด้วย เรียกว่าทั้งใช้งานง่ายและสะดวกจริงๆครับ อีกหนึ่งมู่ลี่หน้าต่างคุณภาพเยี่ยมจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง IKEA ตัววัสดุใช้ทำแผ่นมู่ลี่คือโพลีเอสเตอร์ 100% ที่ได้รับการออกแบบมาอย่างดีให้มีโครงสร้างที่ยอดเยี่ยมอย่างโครงสร้างรังผึ้งซึ่งจะทำหน้าที่เป็นทั้งตัวป้องกันแสงแดดที่ดีเยี่ยม แถมยังช่วยกักเก็บอุณหภูมิได้ดี ช่วยให้ห้องเย็นขึ้นจึงทำให้ประหยัดค่าไฟไปด้วย นอกจากนี้มู่ลี่ตัวผืนยังดูแลรักษาได้ง่าย เพียงแค่ใช้ผ้าแห้งเช็ดเท่านั้นครับ มู่ลี่หน้าต่างรุ่นนี้โดดเด่นเรื่องความแข็งแรงคงทน เพราะทำจากวัสดุชั้นดีอย่างอลูมิเนียม ซึ่งนอกจากจะมีความทนทานแล้วอลูมิเนียมยังเป็นวัสดุที่กันแดดและกันความร้อนได้สูงมาก แถมยังช่วยให้ห้องของคุณเย็นขึ้นได้ด้วย ตัวมู่ลี่สามารถปรับขึ้นลงได้ง่าย ด้วยเชือกที่ทำจากโพลีเอสเตอร์ สามารถปรับระดับความสูงของมู่ลี่ได้ตามต้องการ แล้วล็อกมู่ลี่ด้วยการกระตุกเชือกเบาๆอีกครั้งนอกจากนี้สินค้ายังมีให้เลือกหลายขนาด อย่าลืมวัดขนาดหน้าต่างของคุณก่อนเลือกซื้อนะครับ อีกหนึ่งมู่ลี่หน้าต่างคุณภาพเยี่ยมที่ทำมาจากไม้ไผ่ชั้นดี ไร้เสี้ยนและรอยแตกแถมยังถักทอมาอย่างประณีตช่วยให้กันแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพ รับประกันคุณภาพจากอินเด็กเลยครับ ตัวสินค้าใช้งานได้ง่าย เพียงแค่ใช้เชือกเกลียวในการชักเพื่อปรับมู่ลี่ให้ขึ้นหรือลงตามต้องการ มู่ลี่หน้าต่างชิ้นนี้สามารถทำความสะอาดได้สะดวก เพียงแค่ใช้ผ้าบิดหมาดเช็ดทำความสะอาดเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเลยครับ หากมีมู่ลี่ดีๆสักผืนที่ทั้งช่วยบังแดดและทำความสะอาดง่ายแบบนี้ ชีวิตคงจะสะดวกขึ้นมากเลยล่ะครับ มู่ลี่หน้าต่างผืนนี้ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยม คือไวนิลซึ่งถือเป็นพลาสติกชนิดหนึ่งที่ยืดหยุ่นได้ดี มีลักษณะเหนียวและหนาไม่แตกหักง่ายตัวแผ่นมู่ลี่ถูกถักทอด้วยเชือกพิเศษที่สามารถรับน้ำหนักได้สูง ผูกติดอยู่กับรางอลูมิเนียมที่แข็งแรงและติดตั้งง่าย โดยคุณสามารถปรับม่านมู่ลี่ขึ้นลง หรือเปิดปิดได้ด้วยเชือกชักรอกเท่านั้น นอกจากนี้ยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายเพียงแค่ปัดฝุ่น หรือใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเบาๆดูแลรักษาง่ายไม่เปลืองเวลาอย่างแน่นอนครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด